กอไก่
กอไก่อ่านว่ากอ
ขอไข่
ขอไข่อ่านว่าขอ
ขอขวด
ขอขวดอ่านว่าขอ
คอควาย
คอควายอ่านว่าคอ
คอคน
คอคนอ่านว่าคอ
คอระฆัง
คอระฆังอ่านว่าคอ
งองู
งองูอ่านว่างอ
จอจาน
จอจานอ่านว่าจอ
ชอชิง
ชอชิงอ่านว่าฉอ
ชอช้าง
ชอช้างอ่านว่าชอ
ซอโซ่
ซอโซ่อ่านว่าซอ
ชอกระเชอ
ชอเชออ่านว่าชอ ยอผู้หญิงอ่านว่ายอ
ดอชฎา
ดอชฎาอ่านว่าดอ
ตอประตัก
ตอประตักอ่านว่าตอ
ฐอฐาน
ถอฐานอ่านว่าถอ
ทอนางมณโฑ
ทอนางมณโฑอ่านว่าทอ
ทอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ
นอเณร
นอเณรอ่านว่านอ
ดอเด็ก
ดอเด็กอ่านว่าดอ
ตอเต่า
ตอเต่าอ่านว่าตอ
ถอถุง
ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ
ธอธง
ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ
บอใบไม้
บอใบไม้อ่านว่าบอ
ปอปลา
ปอปลาอ่านว่าปอ
ผอผึ้ง
ผอผึ้งอ่านว่าผอ
ฝอฝา
ฝอฝาอ่านว่าฝอ
พอพาน
พอพานอ่านว่าพอ
ฟอฟัน
ฟอฟันอ่านว่าฟอ
ภอสำเภา
พอสำเภาอ่านว่าพอ
มอม้า
มอม้าอ่านว่ามอ
ยอยักษ์
ยอยักษ์อ่านว่ายอ
รอเรือ
รอเรืออ่านว่ารอ
ลอลิง
ลอลิงอ่านว่ารอ
วอแหวน
วอแหวนอ่านว่าวอ
ศอศาลา
ศอศาลาอ่านว่าสอ
สอฤาษี
สอฤาษีอ่านว่าสอ
สอเสือ
สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ
ก็จุฬา
รอจุฬาอ่านว่ารอ
ออ่าง
ออ่างอ่านว่าอ
ฮอนกฮูก
ฮอลูกฮูกอ่านว่าฮอ อ้าวปิดการขาย